สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆนะครับ วันนี้นะครับคนค้นพระนะครับ EP ที่113นะครับ มีพระเก็บพระสะสมมาแบ่งปันนะครับ รายการละ300 บาทนะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ 0849037676 นะครับ เบอร์โทรหรือไลน์เบอร์เดียวนะครับ สนใจโทรหรือทักไลน์เข้ามาเลยนะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ องค์แรกนะครับเป็นสมเด็จนะครับ นี่ครับ เป็นสมเด็จเก่านะครับนะครับ สมเด็จเก่าๆเลยนะครับ องค์แรกนะครับ มีรอย หดรอยเนื้อแตกเลยนะครับ300นะครับ องค์ที่สองก็เป็นสมเด็จเก่าเหมือนกันนะครับ ออกขาวๆนะครับตรงนี้ นะครับ มีมวลสารมีความเก่านะครับ มีรอยแตกลายงาครับ องค์ที่สามนะครับ เป็น สมเด็จเหมือนกันนะครับ สมเด็จมี3รายการครับวันนี้ครับเก่าๆนะครับ ผมชัดนะครับ หมายเลข4นะครับ เป็นหลวงพ่อชันราชบุรีนะครับ เป็นรูปถ่ายนะครับ อยู่ในเลี่ยมเก่าแล้วก็มีตะกรุดนะครับนี่ครับ มีตะกรุดติดมาด้านหลังครับ เป็นรูปถ่ายเก่านะครับ พร้อมเลี่ยมนะครับ หมายเลข5ครับ เป็นรูปถ่ายหลวงพ่อปานนะครับ มีจานด้านล่าง จานยันด้านหลังครับนี่ครับ หลวงพ่อปานวัดบางเหี้ยนะครับ เป็นรูปถ่ายติดแผ่นกระจกนะครับนะครับ หมายเลข6ครับ เป็น หลวงพ่อบุญนะครับ หลังจานนะครับ เป็นพระเนื้อผงคุกลักนะครับ หลวงพ่อบุญวัดกลางบางแก้วนะครับ หลังจานนะครับ300 บาททุกรายการนะครับ หมายเลข7นะครับ เป็น หลวงพ่อรวยนะครับ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อรวยนะครับเนี่ยครับ หมายเลข8นะครับเป็น รูปหล่อนะครับ หลวงพ่อกันนะครับอ้นก้นอุดตะกั่วนะครับ หลวงพ่อกันวัดเขาแก้วนะครับ กระไหลทองแห้งๆเลยนะครับ คมชัดนะครับ หมายเลข9นะครับเป็นเหรียญหลวงปู่หมุนนะครับ ปี45ครับตอก2โค้งนะครับ ด้านหลังเป็นรูปพระพรหมนะครับ หมายเลข10นะครับ เป็นพระสันเนื้อดินหลวงพ่อกวยนะครับ เป็นพระสันข้างมิตรนะครับเนื้อดินนะครับหลวงพ่อกวยนะครับ หมายเลข11นะครับเป็น หลวงพ่อมงคลบพิตรนะครับ เป็นเหรียญห่วงเชื่อมเก่านะครับนะครับ เหรียญหูเชื่อมนะครับเก่านะครับหลวงพ่อมงคลบพิตรนะครับ หมายเลข12นะครับเป็นหลวงพ่อบุญมีนะครับ วัดสะประสานสุขรุ่นแรกนะครับอุบลนะครับ เป็นพระสายพระอาจารย์มั่นนะครับหลวงพ่อบุญมีนะครับ รุ่นแรกนะครับ หมายเลข13นะครับเป็นเหรียญพระประจำวันนะครับ วัดใจนะครับวัดเสด็จนะครับเป็นพระพิมพ์ประจำวันนะครับ รอยปิ้นขอบนะครับ หลวงปู่ใจนะครับวันพุธนะครับวัดเสด็จนะครับ14นะครับเป็น หลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับ เป็นพิมพ์นิยมนะครับพิมพ์นิยมครับหล่อโบราณโลหะเก่าๆนะครับ ก็มีรอยตัดช่อด้านล่างนะครับ หมายเลข15นะครับเป็น รูปหล่อนะครับหลวงพ่อกล่อมนะครับ รูปหล่อหลวงพ่อกล่อมนะครับสุราษฎร์นะครับ เป็นปั๊มนะครับหลวงพ่อกล่อมนะครับสุราษฎร์นะครับ สนใจขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับ 0849037676 นะครับ หมายเลข16นะครับเป็นเหรียญหลวงปู่เทียนวัดโบสถ์ครับ หลวงปู่เทียนวัดโบสถ์ครับ สภาพหิ้งเลยครับเปื้อนนะครับนี่ครับ หมายเลข17นะครับเป็น รูปถ่ายหลวงพ่อทาบวัดกระบกขึ้นพึ่งนะครับนี่ครับด้านหลังเป็นสีพึ่งเขียวนะครับ หลวงพ่อทาบนะครับระยองนะครับ18นะครับเป็นนางกวักครับเนื้อผงเก่านะครับเลี่ยมเก่านะครับนี่ครับเลี่ยมชัยมานะครับนี่ครับ เป็นเนื้อผงนะครับเก่านะครับ เลี่ยมเก่านะครับนี่ครับ ลานหมดแล้วนะครับ19นะครับเป็นเหรียญเก่านะครับหลวงพ่อโตนะครับ วัดมหาธาตุอุตรดิตถ์นะครับเหรียญเก่านะครับ เป็นกระไหลทองนะครับ20นะครับเป็น รูปหล่อโบราณนะครับหลวงปู่สุขวัดโพธิ์ทรายทองนะครับด้านล่างอุดผงไว้นะครับ เป็นหล่อโบราณนะครับเนื้อออกเขียวๆนะครับนี่ครับ หลวงปู่สุขวัดโพธิ์ทรายทองนะครับ21นะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อนุ้ย2479นะครับเป็นเหรียญเก่านะครับพ่อท่านนุ้ยนะครับ เป็นเหรียญอัลปาก้านะครับ นี่ครับ คมชัดครับเห็นเม็ดตาเป็นเม็ดเป็นเม็ดเลยนะครับ พ่อท่านนุ้ยนะครับ หมายเลข22ครับเป็นเหรียญหลวงปู่ทิมนะครับ เป็นเหรียญห่วงเชื่อมหลวงปู่ทิมนะครับ นะครับ ตอกโค้ด3โค้ดเลยนะครับ ที่หลวง ปู่ทิมนะครับ หมายเลข23ครับ เป็นเหรียญหลวงปู่ทิมนะครับนี่ครับออกวัด เนินกระปลอกนะครับ ออกวัดเนินกระปลอกนะครับหลวงปู่ทิมนะครับ สภาพยังสวยอยู่นะครับ24นะครับเป็นเหรียญเสมาหลวงพ่อกลั่นนะครับ พ่อกลั่นวัดพระญาตินะครับ สนใจขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับ 0849037676 นะครับ ฝากเพื่อนๆพี่ๆที่เข้ามารับชมและช่วยกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ คนค้นพระนะครับ อันนี้25นะครับ เป็นเหรียญหล่อโบราณหลวงปู่หมุนนะครับเนี่ยครับ หมุนวัดบ้านจานนะครับนี่ครับมันจะมีหมายเลขแล้วก็มีโค้ดนะครับ26นะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อโสธรนะครับ ลงยานะครับ ปี2507นะครับ เหรียญหลวงพ่อโสธรลงยา2507นะครับ27นะครับเป็น ปั๊มหลวงพ่อน้อยนะครับธรรมศาลานะครับเนี่ยครับ โลหะเก่าๆเลยนะครับเนี่ยครับ รูปเหมือนปั๊มหลวงพ่อน้อยนะครับวัดธรรมศาลานะครับ28นะครับเป็นพระชัยนะครับ พระชัยเนื้อทองผสมเก่านะครับ ใจขอรูปเพิ่มเติมด้วยนะครับ29นะครับเป็นชินราชนะครับ ใบหยาบๆนะครับชินราชนะครับ ชินราชอินโดจีนนะครับนี่ครับ ตะไบนะครับด้านล่างครับ30ก็เป็นชินราชอินโดจีนมานะครับนี่ครับ ต่อโค้ดนะครับ คมชัดเลยนะครับ สนใจขอรูปเพิ่มเติมด้วยนะครับ คนค้นพระนะครับ 0849037676 นะครับ เบอร์โทรหรือไลน์เบอร์เดียวนะครับ ฝากเพื่อนๆพี่ๆที่เข้ามารับชมช่วยกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ สำหรับ EP นี้ขอจบไปเท่านี้ก่อนนะครับ ขอบคุณครับ